สวัสดีครับแมวบ้าตกปลา เดี๋ยววันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับ Shimano SLX DC ซึ่งผมจะเอาอ่า Curado DC มาเทียบพร้อมกับสรุปคะแนนให้นานาได้ชมกัน ต้องบอกว่า SLX เนี่ยมันเป็นซีรีส์หนึ่งที่เก่าแก่ที่สุด ชนิดหนึ่งซีรีส์หนึ่งอ่ะของ Shimano แต่ว่ามันหายไปหลายปีมากครับ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันสิบแปด ครับ สองพันสิบแปด ครับ หลังจากที่ Curado ได้นำเอาไอ้เทคโนโลยี DC มาติดตั้งในรอกของมันครับทำให้แบบว่า พวกสาวกอ่ะแบบฮือฮากันใหญ่เลย เพราะว่าปกติแล้วเทคโนโลยี DC เนี่ยมันจะถูกติดตั้งไว้กับรอกระดับพรีเมียมแบบเรือธงแบบว่ามีอาจจะมีอยู่ใน Scorpion กับ Antares อะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ ซึ่งมันก็ทำให้แบบแบบว่าคนที่มีกำลังซื้อไม่มากนักสมหวังกันที่จะได้ใช้รอก DC กันอ่าจนกระทั่งแบบว่า ผ่านมาอีกแป๊บเดียวเองอ่ะไม่ถึงไม่ถึงปีอ่ะ ไอทาง Shimano อ่ะเขาก็เลยประกาศออกมาว่าเขาจะทำ SLX รุ่นใหม่ขึ้นมา แต่ยังไม่มี DC นะ แต่มันก็ถือว่าเป็นรอก base ซีรีส์ใหม่ของ Shimano ในปีนั้น ซึ่งมันน่าจะเป็นปี สองพันสิบแปด หรือ สองพันสิบเก้า เนี่ยเป็นช่วงนี้แหละครับ ด้วยราคาของมันคือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ครับ คือราคาไม่ถึงร้อยเหรียญน่ะ ตอนนั้นที่เขาประกาศมาก็เล่นเอาแบบว่า สาวก Shimano แบบว่า เฮ้ย แม่งถูกขนาดนี้เลยเหรอวะ อะไรเงี้ย ราคาก็ประมาณไม่เกิน สามพัน นะขายในบ้านเรานะ ตอนนั้น ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละ อืมส่วน SLX DC เนี่ย มันออกมาหลังจากนั้น อ่า แล้วมันมีราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ อ่า ราคาในไทยอ่ะไม่ถึง ห้าพัน บาท เรียกว่าเป็นรอก DC ที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนั้นเลย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของมันกัน หลังจากที่ SLX รุ่นแรกออกมาเนี่ยรอกรุ่น SLX ก็ออกรุ่นย่อยมาอีกนิดหน่อยครับ แบบรุ่นออกมานิดๆอ่ะ จนในที่สุดเนี่ยในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Shimano ก็ประกาศวางขาย SLX DC ขึ้นมา แล้วถัดไปไม่นานเนี่ย มันก็ประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าเป็น SLX DC ปี สองพันยี่สิบ อ่าทั้งสองตัวนี้ครับ มันจะต่างกันตรงที่ว่าอ่า SLX DC สองพันสิบเก้า เนี่ยโลโก้มันจะเป็นสีฟ้า ส่วน SLX DC ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยโลโก้มันจะออกเป็นสีดำ น่าจะมันจะใช้รหัสต่างกันนะ แต่ว่าที่บ้านเราอ่ะจะเป็น SLX DC สองพันสิบเก้า โลโก้สีฟ้า ซึ่งผมจะมาขอพูด ไว้ในส่วนนี้ ส่วนไอ้ สองพันยี่สิบ เนี่ยไม่ขอพูดครับ เพราะยังไม่เคยเห็นบอกจริงๆ อืมเคยมีแต่ข้อมูลมา เห็นว่าเป็นของญี่ปุ่น พูดมาซะยาวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Shimano SLX หนึ่งร้อยห้าสิบ DC เนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหน หากยังจำกันได้นะครับ ในตอนที่ Shimano เปิดตัว Curado หนึ่งร้อยห้าสิบ DC ครับ ก็ประมาณเมื่อ สาม ปีก่อนอ่ามันทำให้โลกเนี่ยประหลาดใจด้วยการนำเสนอคุณสมบัติระดับพรีเมียมที่สุดชิ้นหนึ่งสู่สายตานักตกปลา โดย Shimano เนี่ยได้ลดความซับซ้อนของระบบ DC สี่ เอ็กซ์ แปด ให้เป็นระบบ ไอ ดี ซี โฟร์ คือ ไอ ขีด ดี ซี สี่ อะครับ ที่มันซับซ้อนน้อยลงแต่ยังคงมีประสิทธิภาพที่สูงมากพอที่จะใช้งานได้จริง แล้วก็ราคาถูกลงมากเช่นกัน เป็นเช่นเดียวกับ Curado DC ระบบ ไอ ดี ซี โฟร์ ของ SLX DC มีโหมดการตี สี่ โหมด เทียบกับการตั้งค่าทั้งหมดที่พบในรอก DC ระดับระดับพรีเมียมเนี่ย ระบบ ไอ ดี ซี โฟร์ เนี่ยจะมีกว่ามีการตั้งค่าที่น้อยกว่ามาก แต่ก็ยังใช้งานได้ง่ายกว่ามากเช่นกันครับ ความจริงแล้วอ่ะมันเหมาะกับคนที่ยังไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีนี้เท่าไหร่ หรือแบบมือใหม่หัดตี หรือลองใช้ DC อะไรประมาณนี้ครับ โหมดการควบคุม ไอ ดี ซี โฟร์ จะประกอบไปด้วยโหมดหนึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ได้ระยะทางสูงสุดเป็นการเบรกที่ของแม่เหล็กที่น้อยที่สุดนะฮะโหมดที่สองเนี่ยได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับจัดการกับสายถักคือสาย พี อี ที่เราใช้กัน โหมดที่สามเนี่ยใช้สำหรับสายฟลูโอคาร์บอน สายแข็ง สาย เอ็น ประมาณนี้ส่วนโหมดที่สี่เนี่ยใช้ในการควบคุมสูงสุดคือเบรกมันจะมีความหนักที่สุดอะหน่วงหนักที่สุด แล้วก็จริงๆแล้วมันเหมาะที่จะใช้ตีแบบในรูปแบบของ skipping สำหรับโมดูลของ ไอ ดี ซี โฟร์ เนี่ยเป็นระบบเดียวกับของ Shimano ที่ใช้กับ Curado DC เมื่อประมาณ สาม ปีก่อนครับ แล้วก็เป็นระบบ DC แบบระบบปิดก็คืออ่ามันจะไม่เผยให้เห็นทองแดงหรือระบบชิปอะไรเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยครับ ซึ่งรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนี้หมดแล้ว ระหว่างการตกปลาเนี่ยเราพบว่าพวกมันเหมือนกันมากทั้ง SLX DC แล้วก็ Curado DC เมื่อทดสอบการใช้เหยื่อปลั๊กน้ำหนัก หนึ่งส่วนสอง ออนซ์กับสาย เอ็น สิบ ปอนด์อ่ารอกทั้งสองเนี่ยตีได้ค่าเฉลี่ยต่ำกว่า สองร้อย ฟุตทั้งคู่อ่าลืมบอกไปคันเบ็ด เจ็ด ฟุตนะ โดยค่าเฉลี่ยของอ่า Curado DC คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสอง ฟุตอ่าส่วน SLX DC ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหก ฟุตอ่ามันเป็นค่าที่ไม่ถือว่าแตกต่างกัน เพราะว่ามันเพียงเพียงแค่หนึ่งฟุต เพราะว่าอย่างอย่าลืมว่าในการตกปลาที่โล่งอ่ะมันมีมันยังมีตัวแปรอีกมากมายที่เรายังไม่สามารถคำนวณได้ ถ้าให้พูดในแง่ของระยะตีเหยื่อ รอกทั้งสองเนี่ยถือว่าแทบไม่ต่างกันเลย นี่เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับรอกรุ่นใหม่ และเมื่อเราพิจารณาว่า SLX DC เนี่ยถูกกว่า Curado DC ตั้ง หกสิบ ดอลลาร์ มาถึงตรงนี้ครับนะหลายๆคนคงจะฟันธงแล้วว่าเดี๋ยวจะไปซื้อ SLX DC มาใช้กันแล้ว แต่เมื่อหมุนดูกันจริงๆแล้วดูเหมือนว่าระบบเฟืองของ Curado DC จะดีกว่า SLX DC แม้จะเป็นเฟืองทองเหลืองเหมือนกัน แต่ Curado DC อ่ะ ก็หมุนได้นุ่มนวลกว่า และมันก็ตีได้นุ่มนวลกว่าเช่นกัน นี่อาจจะเป็นเหตุผลให้นานาตัดสินใจซื้อ Curado DC มากกว่าที่จะซื้อ SLX DC ได้เหมือนกัน ถ้าเกิด ยอมที่จะขึ้นราคามาอีกหน่อยหนึ่งนะ สำหรับระบบภายในส่วนใหญ่ของ SLX DC เนี่ยจะคล้ายกับ SLX รุ่นเก่า แล้วก็ SLX รุ่นแรก อ่ารุ่นเก่าครับ จะหนัก เจ็ดจุดสอง ออนซ์ ส่วน SLX DC จะหนัก เจ็ดจุดหก ออนซ์ อืมเท่ากับว่าระบบ DC หนักขึ้นมาอีก สี่ ออนซ์ ศูนย์จุดสี่ ออนซ์ มันก็เล็กน้อยนะ ต่อไปเราจะมาให้คะแนนเจ้า SLX DC กัน โดยคะแนนเนี้ยผมจะอ้างอิงจากเว็บไซต์ Tackle Tour นะครับ ไม่อ้างอิงจากใจตัวเองนะ ด้านคุณภาพงาน ด้านคุณภาพงานให้ แปด เต็ม สิบ ครับ เพราะว่า SLX DC เนี่ยมีคุณภาพเดียวกับ SLX รุ่นเก่า แต่เพิ่มโมดูลควบคุมแบบแบบปิดผนึกของ ไอ ดี โฟร์ เข้าไป ไอ ดี ซี โฟร์ เข้าไป โดยรวมแล้วเป็นรอกที่มั่นคงดี ในด้านประสิทธิภาพได้ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ประสิทธิภาพของรอกถือว่ายอดเยี่ยม ไม่เพียงแต่ระยะตีที่สูงมากแล้ว คือตีได้ไกล แต่ในแง่ของความง่ายในการตีการปรับแต่งมันได้เทียบเท่ากับ Curado DC แต่ว่าอาจจะยังด้อยในเรื่องของความราบลื่นแบบลื่นแบบตอน คือตอนที่มีโหลดแล้วตอนที่อัดปลาแล้วอะไรเงี้ยครับ มันทำให้อาจจะสู้ Curado DC ไม่ได้ ในด้านของฟังก์ชันของรอกตัวนี้ก็ได้ แปด เต็ม สิบ ครับอ่ามันเป็นทุกสิ่งที่นักตกปลาชื่นชอบเกี่ยวกับรอก SLX รุ่นเก่าเนี่ยแหละ ที่เป็นรอกที่เน้นใช้งานหนัก อ่าเป็นรอกอเนกประสงค์ แต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาคือระบบควบคุมการตีแบบ ไอ ดี ซี โฟร์ มันจึงทำให้เป็นรอกที่ใช้งานได้ง่ายขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ในแง่ของราคา ได้ แปดจุดสาม เต็ม สิบ ครับ มันเป็นรอก DC ที่มีราคาถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้มันจึงคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่า มันอาจจะโดนหักไปบ้างสำหรับในแง่ของประสิทธิภาพสูงสุดของมัน ประมาณนี้ ต่อไปเรามาสรุปกัน คิดว่าคำถามที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่ว่า SLX DC เป็นรอกที่ดีหรือไม่ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นรอกที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราพิจารณาถึงราคาที่สมเหตุสมผลของมัน หากคุณชอบ Shimano แล้วก็อยากใช้ระบบ DC แต่มีงบไม่เยอะ รอก SLX DC ตัวเนี้ยมันจะเป็นทางเลือกที่ดีอย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดนะนะ มี เงินมากขึ้นอีกนิด เพิ่มงบงบอีกหน่อยเนี่ย Curado DC จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ก็ประมาณนี้เลย เอาล่ะสำหรับเรื่องของ SLX DC ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่านะนะชอบแล้วรอที่จะ ฟังเรื่องของรอกตัวต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็แชร์ให้กับแมวบ้าตกปลาด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ